ผมอาศัยอยู่บ้านกับพี่สาวสองคน เพราะพ่อกับแม่ไปทำงานที่ต่างจังหวัด เสียงหัวเราะของกลุ่มเพื่อนพี่สาวดังแว่วมาจากห้องนั่งเล่น ผมเดินผ่านด้วยท่าทีเรียบเฉย แต่ก็อดจะชำเลืองมองไปข้างในไม่ได้ พี่สาวของผมจึงพูดขึ้น อามมานั่งด้วยกันไหม ผมจึงตอบไปว่าไม่เป็นไรครับ ผมตอบขณะเดินขึ้นบันได แต่สายตาก็ยังจับจ้องไปที่นุ่น เพื่อนของพี่สาวที่ชอบมาบ้านบ่อยๆ ที่นั่งยิ้มอยู่ข้างพี่สาว นุ่นหันมาทางผมแล้วพูดยิ้มยิ้ม สวัสดีค่ะ ครับ ผมพยักหน้า นุ่นมาบ้านบ่อยมากๆ ยิ่งช่วงหลังๆมาแทบจะเช้ากลางวันและเย็นเลย บางวันก็เอาขนมมาฝาก บางวันก็มานั่งดูหนังกับพี่สาว แต่บางทีพี่พลอยก็ไม่อยู่ นุ่นก็จะนั่งดูหนังอยู่บนโซฟาคนเดียว มีอยู่วันหนึ่งหลังจากที่ผมกลับมาจากออกกำลังกาย ก็เห็นว่านุ่นนั่งอยู่โซฟาคนเดียว ผมจึงถามว่า พี่นุ่น พี่พลอยไปไหนครับ ผมถามขึ้น อ๋อ พลอยออกไปส่งของ เดี๋ยวสักพักคงมา เขาให้พี่นั่งรอที่บ้านก่อน แล้วอามอยากกินอะไรไหม เดี๋ยวพี่ว่าจะไปเซเว่นจะได้ซื้อมาให้ ผมรู้สึกหิวข้าวอยู่พอดี งั้นผมขอข้าวผัดกล่องนึงนะครับ จากนั้นนุ่นก็ออกไปเซเว่นและซื้อข้าวผัดมาให้ผมด้วย พอได้ข้าวแล้วผมก็มานั่งกินข้าวตรงโซฟา แล้วผมกับนุ่นก็ได้ทำความรู้จักกันและพูดคุยถึงเรื่องต่างๆกันอย่างสนุกสนาน แต่ผมก็สังเกตเห็นบางจังหวะ สีหน้าของเธอก็ดูเศร้าๆ แล้วก็มาถึงวันเกิดของพี่พลอย พี่สาวของผม ในวันเกิดของพี่พลอยนั้น บ้านอบอวลไปด้วยเสียงเพลง นุ่นก็มาร่วมงานด้วย ใส่ชุดเดรสสีขาวเรียบง่ายแต่ดูดี จนผมไม่กล้ามองนาน สุขสันต์วันเกิดนะพลอย นุ่นพูดแล้วยิ้ม ผมยืนอยู่ตรงมุมห้อง นุ่นดื่มไปเยอะ จนพักใหญ่ๆ เธอก็เริ่มโอนเอน ใบหน้าของเธอก็เริ่มแดง พี่พลอยยื่นแก้วให้ แต่นุ่นส่ายหน้าแล้วหัวเราะเบาๆ ก่อนจะทิ้งตัวลงบนโซฟา ผมมองอยู่เงียบๆ จนกระทั่งพี่สาวเอ่ยขึ้น อาม พานุ่นขึ้นไปนอนบนห้องแกหน่อยสิ อ้าว แล้วห้องพี่พลอยล่ะ ห้องพี่ยังไม่เก็บเลย เดี๋ยวค่อยย้ายมาห้องพี่นะ เอาเป็นว่าพาเขาไปนอนห้องอามก่อน ได้ครับ ผมก็พยุงนุ่นขึ้นไปบนห้อง อาม เธอเรียกชื่อผมเบาๆ ครับ ขอบคุณนะ ก่อนจะยิ้มเบาๆ ไม่เป็นไรครับ จากนั้นเธอก็บอกผมว่า อาม อย่าเพิ่งออกไปได้ไหม นั่งอยู่เป็นเพื่อนพี่ก่อน ทำให้ผมต้องได้อยู่เป็นเพื่อน ผมนั่งเงียบๆอยู่ครู่หนึ่ง แล้วนุ่นก็พูดขึ้นว่า รู้ไหม บางทีพี่ก็รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นแค่คนผ่านทางในชีวิตของคนอื่น พอได้ฟังผมก็เป็นงงๆ ผมจึงนั่งลงข้างๆ แล้วมองไปที่นุ่น ชีวิตพี่เจอแต่ความผิดหวังมาตลอด ไม่รู้เมื่อไหร่จะหลุดพ้นจากความรู้สึกแบบนี้สักที น้ำเสียงของเธอสั่น ผมสัมผัสได้ถึงความปวดร้าวที่อยู่ในนั้น ผม ผมไม่รู้ว่าพี่เจออะไรมานะครับ แต่บางทีการได้ระบายออกมาก็อาจจะช่วยให้ดีขึ้นได้บ้าง ผมพูดเบาๆ และพยายามปลอบใจเธอ นุ่นยันตัวขึ้นมานั่งช้าๆ แล้วน้ำตาของเธอก็เริ่มไหลออกมาอย่างเงียบๆ พี่เหนื่อยจังเลยอาม เหนื่อยที่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลา เธอพูดเสียงสะอื้น ผมที่นั่งอยู่ข้างๆ ทำตัวไม่ค่อยถูก และก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ผมรู้สึกหนักอึ้งในสถานการณ์แบบนี้ จึงตัดสินใจพูดออกไปว่า ไม่เป็นไรนะครับพี่นุ่น ร้องไห้ออกมาเถอะครับ ผมขยับเข้าไปใกล้ แล้วยื่นมือไปจับมือเธอเบาๆ มือของนุ่นเย็นเฉียบและสั่น เธอหันมามองผมด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความทุกข์และน้ำตา ก่อนจะปล่อยโฮออกมาอย่างไม่เกรงใจ อาม เธอหันมองผมแล้วเรียกชื่อผมเบาๆ ก่อนจะซบไหล่ของผม ผมสัมผัสได้ถึงน้ำตาของเธอที่ไหลซึมผ่านเสื้อของผมจนเปียกชุ่ม ระบายออกมาได้เลยนะครับ ผมจะอยู่เป็นเพื่อนพี่เอง ผมพยายามพูดปลอบโยนเธอเบาๆ และปล่อยให้เธอร้องไห้ออกมาจนกว่าจะพอใจ นุ่นร้องไห้อยู่นานมาก จนกระทั่งเสียงสะอื้นเริ่มแผ่วลงและเงียบไป เธอเอาหน้าออกจากไหล่ของผมช้าๆ ใบหน้าแดงก่ำ ดวงตาบวมเพราะร้องไห้ ขอบคุณนะอาม ขอบคุณจริงๆ ไม่เป็นไรครับ ผมพูดพร้อมกับยิ้ม แล้วเช็ดน้ำตาที่แก้มของเธออย่างอ่อนโยน พี่โอเคแล้วใช่ไหมครับ นุ่นพยักหน้า พี่รู้สึกดีขึ้นมากเลย ที่ได้ระบายออกมา เธอพูดด้วยเสียงเหมือนไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ ดีแล้วครับ ผมไม่พูดอะไรต่อ แค่นั่งอยู่ข้างๆเธอ ปล่อยให้เธอได้อยู่เงียบๆภายในห้องเล็กๆนี้ นุ่นหลับไปแบบไม่รู้ตัว แต่ผมก็อยู่คอยปลอบและเป็นเพื่อนเธอตรงนั้น จนเช้า พอแสงอาทิตย์เริ่มสาดส่อง นุ่นตื่นขึ้นมา แล้วเดินลงบันไดมาด้านล่าง เธอเห็นผมที่กำลังทำอาหารอยู่ในครัว อาม เธอเรียกเบาๆ ผมหันไปมอง อ้าว พี่นุ่น ตื่นแล้วหรอครับ นุ่นเดินเข้ามาใกล้ ขอบคุณมากนะอามสำหรับเมื่อคืนที่อยู่เป็นเพื่อน เธอพูดด้วยรอยยิ้มที่ดูสดใสขึ้นมาก ไม่เป็นไรเลยครับ พี่กำลังจะกลับแล้วหรอครับ ใช่ พี่ว่าจะกลับแล้ว ทานข้าวต้มก่อนสิครับ เพิ่งทำเสร็จเลยกำลังร้อนๆ จะได้สบายท้อง พี่พลอยออกไปทำธุระแต่เช้าแล้ว เห็นว่ามีงานด่วน นุ่นมองชามข้าวต้มที่ผมยื่นให้ ขอบใจนะ เธอรับชามมา นั่งลงที่โต๊ะ แล้วทานจนหมด อร่อยมากเลยอาม นุ่นพูดหลังจากทานเสร็จ ดีใจที่พี่ชอบครับ หลังจากนั้นนุ่นก็กลับไป และหลังจากวันนั้นนุ่นก็มาบ้านน้อยลง ผมจึงได้ถามกับพลอยว่า พี่พลอย พี่นุ่น เขาทำไมไม่ค่อยมาบ้านเหมือนเมื่อก่อน พี่พลอยเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่า นุ่นเขาน่าจะยุ่งยุ่งน่ะ ผมจึงได้แต่รับคำตอบมา แล้วเหมือนผมรู้สึกขาดอะไรไปสักอย่าง เวลาไม่เห็นเธอ วันหนึ่ง ผมไปที่ร้านกาแฟที่นอกเมือง ผมก็บังเอิญเจอกับนุ่นอีกครั้ง อ้าว พี่นุ่น อ้าว อาม รอยยิ้มของเธอยังเหมือนเดิม แต่แววตาดูมีความสุขกว่ารอบก่อนๆมาก สบายดีไหมครับ ผมถาม สบายดีจ้า แล้วเธอล่ะ ผมก็สบายดีครับ เราทั้งคู่มองหน้ากัน ก่อนจะยิ้มให้กัน ก่อนที่นุ่นจะพูดขึ้นว่า อาม พี่มีอะไรจะให้ อะไรเหรอครับ นี่จ้า การ์ดเชิญแต่งงานของพี่นะ นุ่นยื่นให้ผมพร้อมกับสีหน้าที่ยิ้มเล็กน้อย ผมรู้สึกว่าหัวใจผมมันเป็นวูบวูบวาบวาบเหมือนคนผิดหวัง หรืออะไรบางอย่างที่ไม่เข้าใจตัวเองเท่าไหร่ ความรู้สึกหม่นหม่นนี่มันคืออะไรกันนะ ผมรู้สึกเหมือนถูกไฟช็อตที่หัวใจ แต่ผมก็ยิ้มแล้วตอบออกไปว่า ครับ ยินดีด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมไปงานพี่แน่นอน ผมพูดพร้อมกับยิ้มแล้วยื่นมือรับการ์ดเชิญมา ขอบใจนะอามสำหรับคืนนั้น และทุกอย่างที่ยังจำได้ และพี่ไม่เคยลืมแน่นอน นุ่นพูดพร้อมกับยิ้มให้กับผม ผมก็เหมือนกันนะครับ ผมยิ้มให้เธอ จนเธอหันหลังกลับ สีหน้าผมก็เปลี่ยน และผมเป็นอาการเศร้าๆ เหมือนคนอกหัก ผิดหวัง แต่ผมก็ไม่ได้เป็นอะไรกับพี่เขา หรือผมจะหลงรักพี่เขาเข้าให้แล้ว ในร้านกาแฟธรรมดาธรรมดาวันนั้นทำให้ผมปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ผมกำลังผิดหวังที่เห็นพี่นุ่นกำลังจะแต่งงาน ผมเพิ่งรู้ความรู้สึกของตัวเองว่า ที่ผมคอยมองหน้าเธอ คอยห่วงเธอ คอยเฝ้าถามหาเวลาที่เธอไม่ได้มาบ้าน นั่นเพราะผมชอบเธอ ชอบตั้งแต่เมื่อไหร่ ตอนไหนผมก็ไม่รู้ แต่พอเธอกำลังจะไปอยู่กับคนที่เธอเลือก ผมถึงได้รู้หัวใจของผม ถึงแม้อย่างนั้นก็ตาม แต่ความทรงจำก็ยังอบอุ่นอยู่เสมอในใจของผม ในคืนนั้นมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขและสบายใจที่สุดของนุ่นในตอนนั้นด้วย ผมเองก็ได้แต่ยิ้มให้กับนุ่นในงานแต่งของเธอ แล้วหายออกไปจากความรู้สึกในใจอย่างเงียบๆ